สวัสดีค่ะ and good morning. Welcome to English Fun with พี่อุ้ยอ้ายค่ะ และเช้านี้เราจะมาเรียนคำศัพท์ที่เป็นคำย่อค่ะ หรือ shortened words. Shortened words แปลว่าคำย่อค่ะ คำแรกเลยนะคะที่เราจะเรียนกันเช้านี้คือคำว่า app. App สะกด A P P app ย่อมาจาก application หรือ application นั่นเองค่ะ ต่อกันเลยนะคะที่ห้องทดลองมีใครรู้ไหมคะ ห้องทดลองภาษาอังกฤษคืออะไร ห้องทดลองในแบบสั้นๆ คือ lab. Lab ย่อมาจาก laboratory หรือแปลว่าห้องทดลองค่ะ ศัพท์คำต่อไปคือคำว่า veggie. Veggie ย่อมาจากคำว่า vegetable หรือแปลว่าผักนั่นเองค่ะ ต่อกันเลยนะคะคือคำว่าคุณแม่ คุณแม่ปกติแล้วเราจะเรียกว่า mother แต่ว่าถ้าสั้นๆ เราจะเรียกว่า mom. Mom. พอมีคุณแม่ก็ต้องมีคุณพ่อ คุณพ่อปกติแล้วเราจะเรียก father แต่สั้นๆ เราจะเรียก dad. Dad แปลว่าคุณพ่อค่ะ เรามาดูศัพท์คำต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ นั่นคือ fridge. Fridge ย่อมาจาก refrigerator หรือตู้เย็นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคือ info. Info ย่อมาจาก information ซึ่งแปลว่าข้อมูลค่ะ และคำสุดท้ายในหมวดหมู่ของ shortened words หรือคำที่สั้นลงนั่นคือ condo. Condo ย่อมาจาก condominium มีใครรู้ไหมคะว่า condo แปลว่าอะไร ทับศัพท์เลยค่ะ ก็คือ condominium นั่นเองค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ พี่อุ้ยอ้ายก็มีคำถามมาถามน้องๆอีกแล้วค่ะ นั่นคือ Does anyone know the shortened form of fabulous? Does anyone know the shortened form of fabulous? คำถามนะคะ แปลว่า มีใครรู้ไหมคะว่าคำย่อของคำว่า fabulous คืออะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกฮันแน่ไม่มีใครรู้ละสิ งั้นพี่อุ้ยอ้ายจะเฉลยแล้วนะคะ คำย่อของคำว่า fabulous คือ fab. Fab ซึ่งแปลว่าเยี่ยมมากค่ะ And that's it for today และเราเจอกันใหม่คราวหน้านะคะ บ๊ายบาย.